วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปน้ำตกแม่พูนกันนะคะ ตอนนี้เวลา
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
11:46 แล้วนะทุกคน อีก
1043
5.8 กิโลเราจะถึงน้ำตกแม่พูนแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้คือเปลี่ยนเสื้อแล้วนะ แล้วเราก็ถึงน้ำตกแม่พูนแล้ว ถ้าฟังดีๆ จะได้ยินเสียงน้ำตกนะ ระหว่างรอคุณชายเราก็จะมาเดินเล่นดูนู่นดูนี่ไปนะ คือแอบเฮ้ยเห็นน้ำตกหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะแต่มืดมาก ไปค่ะทุกคนพร้อมแล้ว เราจะเดินขึ้นเขากัน จะไปน้ำตก ระหว่างทางก็จะมีร้านขายของ มีเสื้อผ้าด้วยนะทุกคน นี่ครับ แล้วถ่ายไม่เห็นนี่ไงที่บอกว่าห้องน้ำมัน5 บาท
ไม่ได้มีเหรียญมาด้วย
ข้างบนมีร้านอาหารด้วยนะทุกคน เรากำลังหาทางเดินไปฝั่งนู้นนะทุกคน ซึ่งทางแอบทุลักทุเลโอ๊ยเดินข้ามไปเหรอ คิดว่าอยู่ตรงนี้
ฮะ
คิดว่าอยู่ตรงไอ้โล่งๆ
เนี่ย
ตรงนู้นไง
ก็ตรงนู้นไงเนี่ยเดินข้ามตรงนู้นเราจะข้ามตรงนู้นเราจะข้ามตรงนี้
ข้ามนี้ก็ได้โหเดินป่ามาแล้วกลัวอะไร
ลื่นนะ
สภาพคือแบบทุกคนมันเมื่อก่อนมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะมัน <laughs> ดีกว่านี้ แต่ว่าน้องแอบเปลี่ยนไปทุกคน
มันมีหลุมตรงนี้นะมีหลุมมีหลุม
เดินได้เดินได้เดินได้ ขึ้นเขาเหี้ย ขึ้นหัวเข่าครับ <laughs> ถึงไหน น้ำเย็นมากทุกคน ทางแอบลำบาก เชื่อไม่มีมด
เดี๋ยวมันไม่ร่วง
ไม่เห็นเสร็จแล้วนะทุกคน เตรียมพร้อมแบบ ลงน้ำมากแต่ว่า หน้าหมาเก็บไม่ได้ ภารกิจต่อไปเราพยายามจะเดินขึ้นไป ทางที่มีคุณลุงกับคุณป้านั่งนะทุกคน แล้วก็พยายามเดินขึ้นไปข้างบน เราจะเดินไปดูแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกัน Let's go ค่ะ เล่นเสร็จแล้วเราจะหาอะไรกินนะทุกคน อันนี้เป็นอาหารของเรา มีไก่ทอดจากที่บ้านนะครับ แล้วก็มีไก่ย่าง มีเป็นเนื้อไก่ตูดไก่แล้วก็หนังไก่ อันนี้ตำซั่วปลาร้า อันนี้ตำ
หอยดอง หอยดอง
หอยดอง
หอยดอง
แล้วก็ น้ำพริก
อ๋อ
อ่อง แล้วก็มีข้าวเหนียว4ถุง แล้วก็ น้ำ แล้วก็มีข้าวสวยในนี้ โอเคทุกคนเรา ตอนนี้เรากินอาหารทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินขึ้นไปเล่นน้ำตกอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะทุกคน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องน้ำแต่ว่าที่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าห้องน้ำที่นี่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่คนตอนนี้เรา
ใช่
ก็มาเปลี่ยนจุดที่ปั๊มเพราะว่าห้องน้ำเอาจริงๆแอบ เอาจริงแอบแบบแอบไม่สะอาดนะทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็รอ พี่คมมาแต่ว่า เขาบอกมันเปลี่ยนเร็วแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนช้ามากทุกคน เอามาแต่งหน้าแต่งตารอมัน เอาจริงๆส่วนตัวว่า น้ำตก เป็นแบบ ถ้าสำหรับใครมาเที่ยวนะคะทุกคน มีความรู้สึกว่าแบบ ก็แนะนำนะมันก็โอเคแต่ว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความสะดวกขนาดนั้นแต่ว่า ก็ต้องแอบแบบ มีความพร้อมหรืออะไรนิดนึงเตรียมตัวเตรียมใจมานิดนึงเพราะแบบ ส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามัน เมื่อก่อนมันโอเคกว่านี้นะทุกคน แบบ คือเดี๋ยวนี้มัน ไม่สะอาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ ถ้าใครจะมาก็ซื้ออาหารซื้ออะไรขึ้นมากินได้ แล้วถามกับทาง แม่ค้าอุทยานแล้วนะว่าแบบเอาอาหารหรืออะไรขึ้นไปกินได้ไหมซึ่งเขาก็บอกว่ากินได้เอาขึ้นไปกินได้เลย ขอมาแล้ว คุณชายมาแล้วนะทุกคน ก็แนะนำถ้าใคร อยากจะมา feel แบบ ยังไงอะ ทุลักทุเลหน่อย แต่ก็มีคนมาเรื่อยๆนะไม่ได้แบบ เยอะขนาดนั้น จะเป็น feel แบบเรื่อยๆมากกว่าเนาะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10นี่ให้5แล้วกัน5.5ไม่ได้โอเคหรือ อะไรขนาดนั้นถ้าเทียบผาเต่ามีความรู้สึกผาเต่า ดูโอเคกว่า
แต่ตอนนี้พาเต่าน้ำยังไม่อายคนเลย
เออ แล้วคุณเธอล่ะ
ให้3
ทำไม
ไม่สนุก ถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ โคตรลำบากอะเพราะว่ามันลื่นมันทั้งอะไรขี้ตะไคร่ขี้ดินเต็มไปหมดเลยอะแต่ถ้าหน้ามาหน้ามันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ให้3ครับ
ตามนั้นทุกคน โอเค สีจาก โอเคขอตัว เดินทางกลับบ้านกันครับ แล้วถ้าระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอีกนะ บ๊ายบาย นี่นะทุกคน ระหว่างทางกลับบ้านคือฝนแอบจะตกแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าระหว่างที่ขี่รถไปฝนจะตกตอนไหนเอ่ย รีวิวสถานการณ์ตอนนี้คือครึ่งหนึ่งฝนตกอีกครึ่งหนึ่งฝนไม่ตกนะคะประเทศไทย ค้นพบได้ที่คลิปนี้
แล้วคอยดูตอนออกกฎ